สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่อาณาจะชวนเพื่อนๆมาทำขนมแบบคลีนๆกันนะคะ วัตถุดิบมีไม่มากแต่ว่าอร่อยมากค่ะ ทำได้ง่ายๆเลยนะคะ วันนี้พี่อาณาชวนเพื่อนๆมาทำขนมกล้วยจ้า เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบหลักกันเลยนะคะ พี่อาณาใช้กล้วยสุกสี่ผลค่ะ วันนี้พี่อาณาทำเป็นสูตรไมโครเวฟนะคะ ทำแบบทานครั้งเดียวค่ะ มีกล้วยสุกสี่ผลนะคะ แล้วก็มะพร้าวขูด เป็นมะพร้าวทึนทึกนะคะ ขูดมือ แล้วก็วันนี้พี่อาณาใช้เป็นถั่วแอลมอนด์กับถั่วลิสงค่ะ เพื่อนๆจะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ หรือว่าอยากใส่อะไรก็ใส่ได้เลยนะคะ เป็นพวกธัญพืชค่ะ อันนี้เป็นเม็ดทานตะวัน แล้วก็เมล็ดฟักทองค่ะ เดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยจ้า กล้วยพี่นานาจะใช้กล้วยค่อนข้างห่ามนะคะ เปลือกจะมีสีแบบดำๆอะ เดี๋ยวไปปอกกล้วยกันก่อนนะคะปอกกล้วยเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มยีๆกันได้เลยค่ะ เพื่อนๆจะชอบแบบให้ละเอียดมากน้อยแค่ไหนก็ตามชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่อาณาขอไปยีกล้วยก่อนนะคะ จะใช้ส้อมบี้ๆอย่างนี้ หรือว่าจะเพื่อนๆจะใช้มือก็ได้นะคะ มือแบบขยี้ขยี้อะค่ะ เดี๋ยวพี่อาณาขอตัวไปบี้กล้วยให้ละเอียดก่อนนะคะ พี่อาณายีกล้วยได้ตามต้องการแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบละเอียดแบบไม่มีชิ้นเลยก็บี้นานหน่อยนะคะ แต่พี่อาณาชอบให้มีแบบชิ้นชิ้นกล้วยนิดนึง แบบไม่ไม่ได้ละเอียดมากอะค่ะ เดี๋ยวไปใส่ส่วนผสมที่เหลือเลยค่ะ ไปใส่ส่วนผสมที่เหลือกันเลยนะคะ มะพร้าวขูดนะคะ อันนี้มากน้อยตามชอบได้เลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่นาใส่สักสอง สาม สี่ แล้วเดี๋ยวเหลือไว้โรยหน้านิดนึง ธัญพืชนะคะ เพื่อนๆมีอะไรก็ใส่ไปได้เลยนะคะ อันนี้พี่นาซื้อจากเซเว่นค่ะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ มากน้อยใส่ลงไปโลด ถั่วลิสง ทุบๆนิดนึง แล้วก็แอลมอนด์ค่ะ แล้วนะก็ทุบๆให้เป็น หยาบๆค่ะ ทุบให้แตกๆนิดนึง อ่ะ แล้วเดี๋ยวคลุก เอาเหลือ ลืม เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาทุบใส่โรยหน้าใหม่นะคะ เดี๋ยวคลุกๆให้ทุกอย่างเข้ากันก่อนนะคะ คลุกส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำไปใส่ภาชนะแล้วเตรียมเวฟกันเลยค่ะ วันนี้พี่อานาเลือกใช้เป็นจานนะคะ ใส่เป็นจานก้นลึกนะคะ โอเค ใส่จานไปเลยจ้า เราจะทำเป็นแบนๆนะคะ จะได้ไม่ต้องใช้เวลาในการเวฟนานค่ะ แล้วเราก็บี้บี้เขา เป็นแบนๆนะคะ เดี๋ยวเอาไปเวฟกันเลยจ้า เดี๋ยวรอบแรกพี่อานาจะใช้ไฟ เจ็ดร้อย วัตต์นะคะ อบ เอ่อ เวฟสักห้านาทีก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันจ้ะ เวฟรอบแรกมาแล้วนะคะ ห้านาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง ยังไม่แห้งพอนะคะ ยังแห้งได้มากกว่านี้อีกค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปเวฟอีกรอบค่ะ รอบที่สองพี่อานาก็จะใช้เวลา ห้านาทีเหมือนกันค่ะ ไฟ เจ็ดร้อย วัตต์ ห้านาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกรอบนะคะ เวฟรอบที่สองมาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ากล้วยเราจะขนมกล้วยของเราจะหน้าตาเป็นไงบ้าง เดี๋ยวรอให้เขา เย็นตัวให้เขาเซ็ตตัวดีก่อนนะคะ พี่นาอยากให้เขาแห้งๆกว่านี้ เดี๋ยวรอให้เขาเซ็ตตัวนิดนึงแล้วเดี๋ยวเรา จะกลับด้านค่ะ แล้วเอาไปเวฟอีกสักห้านาทีนะคะ ให้ เนื้อเขาแบบแห้งๆหนึบๆกว่านี้ค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเย็นตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามากลับด้านกันค่ะ เดี๋ยวเรามากลับด้านกันเลยนะคะ เขาพอจะเริ่มเซตตัวได้แล้วค่ะ เดี๋ยวกลับด้านแล้วก็ไปเวฟกันอีกทีนะคะ จะเป็นแผ่นดีไหม แย่ นี่เขายังชื้นๆอยู่อีกด้าน เดี๋ยวเราไปเวฟกันต่ออีกสักห้านาทีนะคะ ได้แล้วนะคะ ขนมกล้วยของเราเอาไปเวฟรอบที่สามมาแล้วนะคะพี่แอนนาชอบประมาณนี้เลยค่ะ เนื้อจะ กล้วยจะแห้งๆหนึบๆนิดนึงนะคะ จะไม่แฉะนะคะ ถ้าเพื่อนๆแบบชอบแบบเนื้อฉ่ำๆก็อาจจะแค่สองรอบนะคะพี่แอนนาชอบให้เนื้อแบบหนึบๆแห้งๆนิดนึง เดี๋ยวเรามา ตัดเป็นชิ้นๆกันเลยค่ะ กล้วยจะเนื้อเหนียวๆหนึบๆเลยนะคะ น่าทานมากๆ ใช้เวลาทำไม่นานเลยค่ะ ส่วนผสมก็น้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อสัมผัสกันค่ะว่าเป็นยังไง เขายังร้อนๆอยู่นะคะ เราต้องรอให้เย็นกว่านี้นิดนึงค่ะ พี่นานาโรยมะพร้าวเพิ่ม ตอนจะทานนิดนึงค่ะ น่าทานไหมคะ ทำง่ายๆเลยนะคะ แค่สิบห้านาที ใส่มะพร้าวเยอะๆอร่อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขนมกล้วยคลีนคลีนของเรา สูตรไมโครเวฟนะคะ ทำง่ายๆแค่สิบห้านาทีเราก็ได้กินขนมกล้วยอร่อยๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้พี่ nana ด้วยนะคะ แล้วเจอกันเมนูหน้าจ้า ตอนนี้ขอตัวไปทานขนมกล้วยแสนอร่อยของเราก่อนนะคะ อืม ธัญพืชแบบเน้นๆเลยค่ะ เนื้อสัมผัสนะคะ พอเขาเซ็ตตัวดีแล้วนะคะ เนื้อกล้วยจะแบบเหนียวเหนียวหนึบหนึบแห้งๆค่ะ อร่อยมากๆค่ะ เพื่อนๆไปลองทำทานกันดูนะคะ